สวัสดีค่ะ วันนี้ Japan Kitchen นะคะ เราจะมาทำพิซซ่าญี่ปุ่นนะคะ พิซซ่าญี่ปุ่นนี้เราเรียกเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าโอโคโนมิยากินะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ส่วนผสมวัตถุดิบที่ต้องใช้นะคะ มีเนื้อนะคะ ก็คือเป็นหมูนะคะ แล้วก็เป็นกะหล่ำสับละเอียด แล้วก็แป้งโอโคโนมิยากิ ไข่นะคะ แล้วก็มายองเนส แล้วก็ผงปาโอเอาไว้โรยตอนเสร็จนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำซอส น้ำซอสนะคะโอโคโนมิยากิ แล้วก็อีกอย่างส่วนประกอบก็คือตอนเสร็จนะคะ ก็คือผงสาหร่ายเอาไว้โรยหน้าเอาไว้ตอนเสร็จแล้วนะคะ มีผักกะหล่ำหั่นนะคะ มายองเนส แป้งทักโอโคโนมิยากินะคะ แล้วก็ผงสาหร่าย ไข่ น้ำซอส โอโคโนมิยากิสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็เนื้อหมูค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย ลำดับแรกง่ายๆเลยนะคะ ก็คือใส่แป้งเข้าไปนะคะ ตามกะประมาณนะคะ กิน2คนนะคะ แป้งประมาณไหน กะเอา ไม่มีสูตรตามตัวนะคะ ก็คือเราจะใส่แป้งเข้าไปก่อน แล้วก็ผสมด้วยน้ำเย็น คนให้เข้ากันนะคะ ไข่เข้าไปนะคะ เพื่อความอุดมสมบูรณ์ก็คือมีวิตามินนะคะ ผสมไข่และแป้งเข้ากันแล้วนะคะ ตีเข้ากันแล้วเราก็ใส่กะหล่ำนะคะ ที่เราสับละเอียดเนี่ยค่ะ เข้าไป แล้วก็ผสมให้เข้ากัน หลังจากผสมกันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ตั้งกระทะนะคะ ก็คือเตรียมใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ ก็คือเราจะทำการเทแป้งนะคะ แล้วก็ใส่หมูรอหม่าม่าทำนะ ขึ้นมาขึ้นมาใส่เนื้อหมูเข้าไป3ชิ้นนะคะลำดับแรกเราจะต้องใส่หมูเข้าไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะว่าหมูมันจะทำให้สุกยากที่สุด เพราะว่าผักกับแป้งเนี่ยมันจะสุกง่าย เราจะทอดเหมือนย่างหมูให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วเราค่อยใส่ผักกะหล่ำที่ผสมแป้งเข้าไป แล้วหลังจากนั้นเราพลิกคว่ำแล้วเราก็ใส่แป้งอีกทีนึงก็กลายเป็นว่าหมูอยู่ข้างในนะคะ ไม่กินครับ ยังไม่สุกครับ ยังไม่สุกนะ ยังไม่กินนะ เดี๋ยวรอให้สุกก่อน stop พอเราใส่แป้งกับผักกะหล่ำเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเราก็ปิดฝาพักไว้สักประมาณให้พอเหลืองนะคะ แล้วเราค่อยคว่ำปวดแล้วค่ะจะถือตะหลิวเองนะคะให้มันร้อนลูกนะ เตามันร้อนนะ นี่คือแม่ครัวเรานะคะ ร้อนนะ ไม่รื้ออย่างนั้นครับ ก็ได้ เอาวางรอก่อนครับ นะ เดี๋ยวค่อยพลิกแล้วนะ รอก่อนครับ จริงแล้วนะคะ ไอ้เรื่องของแป้งแล้วก็ไข่เนี่ย เราไม่ต้องซีเรียส เพราะเราซื้อสำเร็จรูปมา แต่ประเด็นก็คือต้องเป็นซอสที่อร่อยนะคะ ถ้าซอสอร่อย อะไรก็อร่อยนะคะ ก็ได้โอโคโนมิยากิหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วโรยเข้าไปร้อนๆเลย มันจะได้ละลายติดเข้าไปในแป้งพิซซ่าญี่ปุ่นเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยราดซอส ค่อยเสร็จนะคะ เราก็ใช้มายองเนสนะคะ เสริมเข้าไป เพราะว่ามายองเนสกับซอสมันจะผสมเข้าไปกินแล้วจะอร่อย